ตัวอย่างถัดมานะครับเป็นแผนภูมิวงกลมนะครับที่แสดงจำนวนโทรศัพท์นะครับที่จำหน่าย 2,000 เครื่องนะครับในเดือนสิงหาคม ก็มีโทรศัพท์นะครับชนิด A B C D E นะครับข้อมูลให้มาเป็นเปอร์เซ็นต์หมดแล้ว ก็เลยไม่ยากข้อนี้นะครับ มาดูกันเลยนะครับว่าเขาถามหาอะไรบ้างข้อแรกนะครับจำนวนโทรศัพท์ชนิด D จำหน่ายได้น้อยกว่าโทรศัพท์ชนิด A กี่เครื่องนะครับถ้านักเรียนอยากหาจำนวนโทรศัพท์ทุกเครื่องเนี่ยนักเรียนก็หาได้เลยถูกป่ะเอา 25 ส่วน 100 แล้วคูณกับ 2,000 แล้วก็หาออกมานะครับแล้วเอาโทรศัพท์ชนิด D นะครับ ไม่ใช่สิ D มันมากกว่าใช่ไหม เอาโทรศัพท์ชนิด A ตั้งแล้วลบด้วย D ก็จะได้คำตอบออกมา แต่ตรงนี้นะครับนักเรียนไม่จำเป็นจะต้องหาให้ครบทุกตัวก็ได้นะครับ เพราะเขาสนใจแค่อะไรแค่ A กับ D ถูกป่ะ ครูดูในมุมมองของเปอร์เซ็นต์เลยนะA ลบ D นะครับ ดูเปอร์เซ็นต์นะครับ A กี่เปอร์เซ็นต์ 25% ลบกับ D D กี่เปอร์เซ็นต์ 10% เอาเปอร์เซ็นต์มาลบกันก่อน นะครับ จะได้ไม่ต้องไปนั่งหาทีละตัวนะครับ โอเค A ลบ D เป็นเท่าไหร่ A ลบ D เป็น 15% นะครับ A ลบ D เป็น 15% เราก็เปลี่ยนจากเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ให้กลายเป็นเศษส่วนคือ 15 ส่วนด้วย 100 ใช่ไหมของอะไรของโทรศัพท์ทั้งหมดเลยทั้งหมดมีกี่เครื่องมี 2,000 เครื่อง โอเค อ่ะ คิดเลขนะครับ0 3ตัว0 2ตัวตัด0ไป2ตัวก่อนนะครับ15คูณ2เป็น30ใช่ป่ะเหลือ0อีกกี่ตัวเหลืออีก1ตัวใส่ไปเลยนะครับคำตอบก็คือ300เครื่องนะครับ